หกโมงแอฟริกาใต้แล้วค่ะท่านผู้ชม พี่เพิ่งตื่นมา หุงข้าวหุงปลานะคะท่านผู้ชม อันนี้ด้านนอกเนาะมองไปก็จะเป็นเมืองโจฮันเนสเบิร์กนะคะ ด้านนอก โอเค เปิดไฟกันเนาะ ทำกับข้าวไปทำงานนะคะทำกับข้าวไปทำงาน แล้วก็วันนี้ก็รอรับพนักงานใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาร่วม <coughs> เป็นสมาชิกใหม่ของเราที่บ้านนวดแอฟริกาใต้นะคะท่านผู้ชม ไปไปไปเดี๋ยวสายท่านผู้ชมรีบนะคะนึ่งข้าวเหนียวนะคะท่านผู้ชมต้อนรับน้องๆนะคะ ก็นึ่งไว้นะคะ เดี๋ยวสายๆไปสนามบินกัน อันนี้ก็ไส้กรอกนะคะ ทำไส้กรอกทิ้งไว้นะคะ ร้อนเลยนะคะท่านผู้ชมรีบทำรีบเสร็จรีบไปสนามบินกันนะคะ กับข้าวกับน้ำเสร็จแล้วนะคะกำลังไหม้เลยนะคะนี่กำลังสุกกำลังไหม้
เต้นกันลูก ตื่นเต้นจังเลย
อืมยันบูเมนนะ
ว้า
บูเมนบูเมน
โอ๊ย
เอามาใส่เกิบเว้ย
อุตส่าห์เกิดต้อนรับค่ะต้อนรับต้อนรับค่ะต้อนรับเขา
ไปโคอยู่ได้ลูกนะ พี่กับแม่ลูกรถจอด โอ้ยใจของเขาอ่ะ
อีหลีฮอด โอ้ยมาไกลเฮาตอนไหนได้เดี๋ยวนี้นะ เออ อืม มาแล้วมาแล้ว นางเอกมาแล้วสามคนมารอดปลอดภัย โอ้ยหวัดดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านนวดแอฟริกาใต้ เมื่อยบ่นางเมื่อยบ่สวัสดีค่ะ มือเดียวนะคะอันนี้จับกล้องไว้จับกล้องไว้ เป็นจังไดเป็นจังได ไข่นวกเธอเอ้ย เพิ่นมาเมื่อยเพิ่นมาเมื่อยห้วย รับข้าวค่ะลูก <laughs> คนสวยรับข้าว รับข้าวเดี๋ยวอ้วกใส่ข้าวเด้อเมื่อยแล้ว อันยืนจากลงเครื่องก็เวียนมันวะ
เวียนนั่นเวียนเครื่องนี่
เวียนเครื่องมันยืนเขาบ่ตรงบ่ได้นางเอ้ย อ่า
จริง
ส้มตำส้มตำไก่แล้วก็ปลา
ไม่เคยเดินทางไกลขนาดนี้
จ้า
มันบอกกับหนูว่ามันมันบอกมันรู้นะว่าเราโก
อะไรนะ
มันบอก
ติดต่อมอเสือกแบบ Wi-Fi อยู่ในสนามบินใส่บ่ได้อีกเด้
เออ
ใช้บ่ได้เลยเด็ก
เออเข้าเข้าไม่ได้เหรอ
อะไรขนาดนั้นวะ
เราไม่ได้เลย
เออจะพาไปห้องพักนะคะ เอาซอยเอื้อยแม่ล่ะเดี๋ยวมันบ่ได้ของฝากแล้วเพิ่นเอามือได้เนี่ยเฮ้ย
เนื้อโลดมาฮอดแล้วเบา
เฮ้ยมาฮอดแล้วเมื่อแล้วเมื่อทางไหนบ่ <laughs> ปูเป้เอ้ย
เยอะมากเลยว่ะ
อืม
อยู่นี่มันบ่มีเลยค่ะ
โอ้ยเย็นเด้อ
ของแซงมึง
บ้านน้อยๆสปาของเราพุ่นละกำลังปรับปรุง หนาวหนาวหนาว หนาวลูกถือเอา ไปรับไปนอนเนี่ย ไปค่ะไปไปหลังบ้านเลย ฝากก่อนนะคะเอาเอาของพี่ก่อนแล้วก็ของน้องเป้แล้วก็พี่ก็จะไม่กวนแล้วพี่ก็จะไปนอน อืม เอ้ย
จะได้ข้างๆไหมมันปุกปุ้ยอยู่
เฮ้ยไทยค่ะมันมันน่ารักแล้วรู้โซใส่กระโปรงน้องน่ารักเดี๋ยวเนี่ยอ๋อถ่ายถ่ายถ่ายซูมซูมด้วยซูมหน้าบ้านด้วย <laughs> อิวเปิดแล้วค่ะ โอ้เพิ่นได้ผ้าขนหนูมาด้วย
ค่ะ
โอเคใครไม่มีผ้าขนหนูน้องมัดมีผ้าขนหนูมาไหม
มีของไม่ได้ว่า
โอ้ชอบส่วนตัวเนาะหนูก็มักกินส่วนตัวคือกันหนูก็ได้ <laughs> เออได้ขนมมาด้วยโอ
ขนมบ้นเครื่อง
ย ขนมบนเครื่องเออดีแล้วไว้กินกับกาแฟ
บ่แซ่บ
มึงแม้ความหยันหนาวนะ
อืม เออดีแล้วอุ้ยน่าน่ารักจังเลยอะสีดูสิ เออดีแล้วดีแล้ว
ความหยันหนาวคือแบบเป็นคนขี้หนาวแฮง
โอ้ยอีหลีโบสู้เดี๋ยวนางหนาวเนี่ยเอ้ยเราบอกเอาฮ้อนยังดีกว่าเอ้ยได้ผ้าถุงอ้ายอุ้ยสวยมากเลยอะเขาซื้อลายมาดีมากเลย
อันนี้ของฝาก
อุ้ยโดนใจสีเหลืองทอง
แต่มันบ่แจ๊ด
นี่ละลูกสีงาม
เราชอบแจ๊ดแจ๊ด
นี่ละสีไม่ต้องจ้าด อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม มีอีกไหมคะเรื่อยๆเนาะอ่ะ
หมดแล้วค่ะกระเป๋าหนู
อืม
อ๋อยังมีอีก
ยังมีอีก
ยังมีกระกระเป๋าจุ๋ม
อันนี้ของมัน หน่อยเพิ่นฝาก
เย่เอาเอาของฝากก่อนค่ะเอาของฝากของฝาก
อ่า
thank you นะคะอุตส่าห์เอามาให้ อ่า
กะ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 สีสีหนาวอยู่
อืม
แต่นี่หนูน่าจะเอาไว้ใช้เอง
น้องอันนั้น อันนั้น เอออันนี้เก็บแยกไว้ก่อนนะลูกเด้อ อืมเก็บแยกไว้ก่อน
หมดละอันนี้เครื่องปรุงไม่รู้ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคะที่ที่ที่อยากได้
ใช่ค่ะ
มันมีพวก
ใช่ค่ะ
แกงเขียวหวานพวกอะไรมีหมดเลยแล้วก็พะโล้
อ๋อ โอเคโอเคอันอันเนี้ยอืม
อืมชูรส ชูรส สบู่
อันนี้คือซื้อมาให้พี่แล้วพี่จ่ายตังค์ใช่ไหม หรือว่าของน้องส่วนตัว
โอ้สบู่เลย
หรือตามที่เราคุยกัน <laughs> โอเค โอเค งั้นงั้นเอาเอามาไว้จัดมัดใส่ถุงให้พี่เลย
หนูก็จำไม่ได้แล้วว่าซื้อเท่าไหร่แต่
เออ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 เอามัดใส่ถุงเลย มัดใส่ถุงใหญ่เลยค่ะ โอ้ยเปลเอือได้ของฝากแล้วได้อีลาของอีแม่ของอีแม่พี่น้องเบิงเบิง โอ้ยดีใจหลาย
นี่ทำไมเปียกอะไรแตก
อืม อุ้ยได้ผ้าถุงแล้ว ขอบคุณค่ะ มาปูโอ
อู้สีนี้งาม
้ ย เออ สีนี้งามเวลามาใส่ไรใส่นำกันใส่นำกัน
นี่ปูเป้
ปูเป้ ได้ของอีกแล้วปูเป้ อุ้ยดีใจได้อะไรคะน้องโอ้นอนนเกงในเสื้อในฟองน้ำมาแล้วลูก คุณน่ะ
อันนี้นะเกต
น้ำหนักพอดีไหมหนู
ขอบคุณค่ะ
น้ำหนักเยอะไหม
ของหนูยี่สิบสองเต็มกระเป๋ายี่สิบสองจุดสอง
โอ้ โอ้ถือว่าได้เยอะอยู่นะ อันนี้ของใครคะไอ้ลูก
ของเกรด
ของเกรด โอ้โหย มีแต่คนได้ของฝากดีใจจังเลยพี่ได้ผ้าถุงพี่ก็โอเคแล้วโอ้ยเป็นของฝากคน เยอะแยะเลยอะ
ปีปลาเสือใน
อุ้ยเสื้อแสดงกางเกงในอู
กางเกง้ใน
ว้ายใส่มันค่ะก็สีงามคือสีเนื้อ
ผ้าในแม่นะ
เอ้ยมันดีใจพวกหน้าคนดีใจ คุณนะ มันดีใจนะโอ้ยโจยหาคนดีใจเนาะ เออ
ว้าวเสือใน
อันนี้ไม่รู้ของใครนะ
ของนายของเกดนะของเธอเหรออ๋อโอเค
ของเฮาของเฮา
เนี่ยของเขตอันนี้แค่นี้
อืมอืม
อันนี้ของเธอ
ของเฮาอันนี้
เออ
เสริมนมเสริมน้ำหอม
เฮ้ยหมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ยหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ให้พักผ่อน นอนพักผ่อน
อันขี้หนูมั้ง
พริกขี้หนูหมักแตงหมักถั่วแล้วก็ผัก มีคู่อันเอ้ามีแต่คนขยันเนาะอยู่ต่างประเทศแล้วขยันอยู่บ้านไรขี้ค้าน
อันนี้มันอย่างวะ เออขี้ข้านนะมันซื้อกินแล้วได้
มะละเด้ซะมะละมีว่า
มีอยู่ในนี่แหละ
กันแดงๆที่จะจับนั่นนะลูก
ไหน